สวัสดีครับ The Speed แบบไหนไวกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ไปเที่ยวกันมาเด็กๆสนุกสนานกันมาก กระเป๋าเยอะขนกลับขึ้นเครื่องไม่ไหว เลยฝากขนส่ง KERRY สองใบ แล้วก็ฝากขนส่ง FLASH สองใบจากอำเภอสิชลมากรุงเทพนะครับ มาดูกันว่าระหว่าง KERRY กับ FLASH เจ้าไหนส่งไวกว่ากันนะครับ กระเป๋าส่งด้วย KERRY สองใบจากอำเภอสิชลมากรุงเทพเมื่อวันที่ เก้าทับสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที ในส่วนของกระเป๋าส่งด้วย FLASH สองใบจากอำเภอสิชลมากรุงเทพเช่นเดียวกันเมื่อวันที่ เก้าทับสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที เพื่อนๆคิดว่ากระเป๋าสองใบไหนส่งถึงไวกว่ากันนะครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีว่า กับขนส่งเจ้าไหนส่งกระเป๋าได้ไวกว่ากันครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หนึ่งวันผ่านไป KERRY ส่งกระเป๋าถึงหน้าบ้านที่กรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งถึงวันที่ สิบทับสิบสอง ปี สองห้าหกสี่ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาที KERRY ใช้เวลาส่งกระเป๋าจากอำเภอสิชลมากรุงเทพเป็นเวลา สามสิบ ชั่วโมง มาดูในส่วนของ FLASH นะครับ ส่งกระเป๋าถึงหน้าบ้านที่กรุงเทพมหานครวันที่ สิบเอ็ดทับสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ FLASH ใช้เวลาในการส่งกระเป๋า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ถ้ามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียส่งได้เร็วกว่าคือ KERRY ใช้เวลา สามสิบ ชั่วโมง มาดูในส่วนข้อดีของ FLASH นะครับ พนักงานขนส่งขนกระเป๋ามาถึงหน้าประตูบ้านเลยนะครับ ถ้าสังเกตในส่วนของ KERRY พนักงานขนส่งส่งไว้ที่หน้าประตูรั้วบ้าน เราต้องกลับไปยกเข้ามาในบ้านไกลนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้บริการขนส่งตามใจชอบเลยนะครับ จะเลือกใช้ KERRY หรือใช้ FLASH ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆชอบเลยนะครับ วันนี้ผมขอรีวิวแค่นี้ขอบคุณครับ